รู้หรือเปล่าคะว่าสองเรื่องนี้เข้าฉายพร้อมกันในวันที่ สิบแปด เมษายน หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งสุสานหิ่งห้อยนั้นถูกสร้างโดยคุณอิซาโอะทาคาตะ ส่วนโทโทโร่นั้นถูกสร้างโดยคุณฮายาโอะมิยาสกิค่ะ ที่สำคัญคือทั้งสองคนคือผู้ที่ร่วมก่อตั้ง studio ghibli ขึ้นมาด้วยกัน ดังนั้นถ้าหากมันมีอะไรที่ดูคล้ายกันเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อย่างการที่ตัวเอกเป็นพี่น้องกันทั้งสองเรื่องรวมถึงเซซึโกะและซาสึกิที่เกิดในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เหมือนกัน แสดงว่าภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้จะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันค่ะ แถมอีกนิดนึงว่าคุณมิยาสกิเองก็เกิดในปีนี้เช่นกันนะคะ โดยทั้งสองเรื่องก็ได้ถูกพัฒนาไปพร้อมๆกัน เพราะทางสตูดิโอมีความตั้งใจจะให้คนดูได้ดูทั้งสองเรื่องคู่กันค่ะ อาจจะอยากให้ดูสุสานหิ่งห้อยจบก่อนแล้วค่อยมาฮิวใจกันต่อในโทโทโร่นะคะ แต่ถึงจะคล้ายกันแค่ไหนชีวิตของเด็กๆในนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ขนานเลยค่ะ ในขณะที่เมและซาสึกินั้นได้เติบโตภายใต้การดูแลของพ่อแม่ เซตะและเซซึโกะกลับอยู่อย่างอดอยากและจากไปอย่างทรมานค่ะ ยังไงถ้าใครอยากดูสองเรื่องนี้ต่อกันก็อย่าลืมดูแลตับกันให้ดีๆด้วยนะคะ